ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ไฮชิมะกันอีกเหมือนเดิมวันนี้พี่ไฮชิมะก็จะมาพาทุกคนมาเล่นเซต skill ที่ทั้งถึกทั้งแรงที่สุด เท่าที่พี่ไฮชิมะเคยเล่นมานะทุกคนนะก็คือนี่เลยคุณดูมีทั้งความถึกและความแรงนะคนดูก็คือความถึกมาจากจัสตินนะคนดูแล้วก็ความแรงจากไคลอสมาดูกันว่าพี่ไฮชิมะเอาเซต skill นี้ไปเล่นใน rank Grand 55 ดาวมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคนดูกับเซต skill สายถึกสายแรงของพี่ไฮชิมะกับ rank Grand 55 ดาวมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคนดูไปกันเลยนะคนดู โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมละพี่ชิมาเล่นเป็น M500 เหมือนเดิมนะคนดู
Special enough to be the chosen.
โอเคข้างล่างเป็น M4 เฮ้ยซองควง X ว่ะทุกคน ได้อยู่นะคนดูมีปืนเล่นอยู่นะ มีปืนที่พี่ชิมาถนัดอยู่บ้างแหละมั้งคนดูนะไม่แน่ใจนะคนดู ไปกันเลย มากับเซตทั้งถึกทั้งแรงของพี่ชิมาเองนะคนดู เผื่อทุกคนจะไปใช้ได้นะทุกคนนะเผื่อทุกคนอยากจะไปปรับใช้นะคนดู แต่ตอนเนี้ยโหโดนยิงยับเลยทุกคน ผมยิงไอ้นี่ไม่ได้ไงทุกคน อ้อมหลังก่อนทุกคนโอ้โห
First blood.
เยอะนะคน เพื่อนเราเข้าไปขนาดได้เลยเหรอ โอ้โห อุ้ยทุกคนอันนี้ปืนไอ้นี่ทุกคน
Double kill.
ได้ไหม
Triple kill.
โอเคเพื่อนยิงดาวไป อุ้ยเพื่อนเก็บ3แล้วทุกคน เพื่อนนะคนดูเพื่อนเก็บ3เลยวะ แล้วคนดูตาแรกได้มาคิวหนึ่งนะคนดูเดี๋ยวพี่จะมาเป็นไอ้นี่แล้วกันอูซี่นะทุกคนแล้วก็เอานี่ไปด้วยนี่เขาดู คราวนี้ใครรอดเราก็จะหลอดม่วงนะคนดูเนี่ยคนดูนะข้างล่างนะคนดูใครรอดก็จะหลอดม่วงนะคนดูตัวนี้ก็จะได้ทั้งแรงแล้วก็ได้ทั้งถึกของจัสตินด้วยนะคนดูนะ ก็ทั้งถึกทั้งแรงเลยคนดู ไปกันเลยทั้งถึกทั้งแรงของเรา เดี๋ยว skill นี้ เดี๋ยวใครมี skill แนะนำให้พี่ชิมาก็คอมเมนต์ได้นะคนดูพี่ชิมาจะลองให้นะ เดี๋ยวมาลองกันได้นะคนดู แต่ตอนนี้มีตัวอยู่ เฮ้ยเพื่อนเราก็โดนอยู่นะ เพื่อนเราโดนซ้ายโดนขวาเลยทุกคน
First blood.
เอาไงดีเพื่อนเพื่อนระบุแล้ว ลงหนึ่งไป อุ้ย โอ้โห โอ้โหเอาแล้วเพื่อนคาตานะเอาแล้วคาตานะเอายังไง คาตานะไงคาตานะไงเออคาตานะไง เรียบร้อยเพื่อนได้ไป โอ้โหเข้าไปแม่งเปิดโอริออนสวนมาเรียบร้อยเลย โอ้โหเข้าบ้านเลยคนดูเปิดแม่งเปิดโอริออนสวนเลย มาเอาเป็นเอพิโซดแล้วคนดู มาแล้วก็เอาอันนี้ด้วยโอเค ก็จะตินก็จะถึกหน่อยนึงนะคนดูก็มีความถึกนิดนึงแล้วก็มีไคลอที่บวก damage ให้หน่อยนะคนดูนะ เซต skill นี้ก็เป็นเซต skill ที่พี่ชิมาใช้ใส่แบบไต่ rank Grand ขึ้นมานะคนดู ตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ประมาณ55ดาวแล้วนะครับคนดูนะ ก็จะไต่ให้ถึง100เหมือนเดิมนะคนดูเหมือนซีซั่นก่อนนั่นเองนะ โอ้โหไอ้ครูอีกแล้วเปิดจุดอีกแล้วทุกคน แล้วเพื่อนเราเข้าไปอย่างกล้าหาญชาญชัย เขาขึ้นด้วยทุกคนเราอยู่ไม่ได้เหมือนกัน โอ้อยู่ข้างล่างนะทุกคนใช่ไหม โอเคทุกคนมันอยู่ข้างล่างแหละ อ้าวเพื่อนโดนแล้วทุกคน
First
เราไอ้นี่ไม่ได้ด้วยทุกคนเราลงไปไม่ได้ตอนนี้ไง เอาเพื่อนโดนเฉย จุบกันทุกคน แต่ไม่ตัวมาแน่ทุกคนอุ้ยระเบิด มีตัวมาแน่ทุกคนตอนนี้ อยู่ใต้บ้านเรานั่นไง อุ้ยเกือบแล้วทุกคน มันเปิดจุดอะ โอ้โหเปิดจุดว่ะทุกคน โอ้โหผมเกลียดครูไม่น่าลงไปเลยคิดว่าจะลงไปแม่งเปิดครูอีกแก ยังไงมันขึ้นมาหนึ่งนะคนเออเพื่อนได้ทุกคนเพื่อนได้ อุ้ย อีกฝ่ายตึงมือนะทุกคนนะ มันเล่นกันเป็นงานนะคนดูนะ มันก็ต้องเล่นกันเป็นงานใช่แล้วคนดูมันแรงเกณฑ์นะเนาะ เฮ้ยเอาได้อยู่ เออเพื่อนยิงสองละ ยังไงเพื่อนเรายังไงเพื่อนเรายังไง เอาเพื่อนตายวงนะเนี่ยเรียบร้อย โหมันขังให้เพื่อนตายวงว่ะทุกคน เนี่ยทุกคนไอ้ตัวเนี้ยที่มันเล่นคู่อ่ะมันเปิดจุดอ่ะ โอ้โห เปิดจุดทีบอกเลยว่า เรียบร้อยหลบไม่ได้ งั้นลองเล่นเป็นกอซ่านะคนนะไม่ได้เล่นปืนอื่นนะคนดูคือ เล่นแต่ AK นะทุกคน <laughs> ไม่ได้เล่นปืนอื่นเลย ปืนไกลนะคนดูลองมาหาเล่นกอซ่าดูบ้าง คนดูเห็นชุดกระต่ายอีกฝ่ายใส่แล้วมันเท่ดีทุกคน ว่าพี่จะมาจะสุ่มดูใครอยากเห็นคลิปสุ่มก็คอมเมนต์ได้นะคนดูอาจจะสุ่มตอนท้ายเดือนนะ ไม่ท้ายเดือนหรอกคนดูประมาณสักท้ายกิจกรรมนะ เพราะว่าอะไรคนดูไม่มีตังค์ เฮ้ยมันขึ้นบนนะใช่ไหม ใช่มันขึ้นบนวะทุกคน โอ้ยแล้วเพื่อนเราสวนไงเอ้ยศัตรูสวนเพื่อนเราตายหาละ โอ้โห
First blood.
ทำอะไรไม่ได้ด้วยทุกคนมันสวนขนาดเนี้ย ลงหนึ่ง ลงสอง เก็บสามไปดิสวยหมดตี้ทุกคนหมดตี้นะ
ขอบคุณนะ
โอเคเกือบเอาสองของไม่ทันละ คุยก่อซ่าแรงใช้เลยนะทุกคนเวอร์ไปนะ
ขอของหน่อย
เวอร์นะทุกคน โอ้โหเมื่อกี้นี่คือแบบเกือบนะคุณดู โอ้โห ตอนนี้ก็3-1แล้วทุกคนน่าจะชนะมั้งคุณดูถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเคเพื่อนจัดไป เราไม่ตามระบุเลยคุณดูถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็น่าจะชนะนะทุกคนนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเนี่ยไอตัวนี้แหละที่ทำให้ผิดพลาดเนี่ยเปิดจุด มีไหมไม่มีนะทุกคนไม่มีแต่ว่ามันอยู่ในห้องไง เผลออย่างก็สวย
First blood.
นี่มาเพื่อน ล่วงสองเพื่อน ล่วงสามเพื่อน เก็บสี่เพื่อน เรียบร้อยคนดูเก็บสี่อย่างตึง ก็มาดีครับเก็บสี่ทุกคนอย่างตึงอ่ะ โอเคคนดูก็ชนะไปได้มาทั้งหมด9คิวนะคนดู นี่แรงก็กลายเป็น56นะคนดูนะตอนนี้ปัจจุบันอยู่56ดาวแล้วนะคนดู นี่9คิวนะคนดูโอ้โหแบกยับคนดู4-1นะคนดู9คิวของเรา เป็นไงบ้างครับคนดูสำหรับเซต skill ทั้งถึกทั้งแรงของพี่ชิมาที่พี่ชิมาแนะนำภายในคลิปนี้นะคนดู คนดูชอบกันหรือเปล่าคนดูถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ชิมาด้วยนะคนดูก็เกมนี้ก็จบไปที่สกอร์9คิวนะคนดูนะบอกเลยว่าไปถึงตาท้ายคนดูนะตาท้ายๆนะคนดูไปตึงตาท้ายเอานะคนดูนะเก็บ3เก็บ4นะ ตอนนี้ก็กลายเป็น56ดาวแล้วคนดู เป็นไงบ้างครับคุณดูสำหรับเซต skill ที่พี่ชิมาแนะนำภายในคลิปนี้คนดูชอบกันหรือเปล่าใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ฮาชิมะด้วยนะคนดูพี่ฮาชิมะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ใครที่ชอบเซต skill นี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะทุกคนเป็นเซต skill ที่พี่ฮาชิมะใช้ในการไต่ rank นะคนดูคือไต่ rank 4 v 4นั่นเองนะคนดูแล้วก็ตอนนี้คืออีกไม่กี่ชั่วโมง rank ใหญ่ก็จะรีนะคนดูก็ถ้ารีปุ๊บพี่ฮาชิมะจะอัดเลยนะคนดูเป็นเกมแรก ก่อนเป็นเกมแรกหลังจากรี rank นะคนดูของ rank ใหญ่ถ้าใครอยากรู้ก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคนดูสำหรับคลิปต่อไปนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้พี่ชิมาขอตัวลาไปก่อนนะคนดูไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคนดู